ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหกก่อนเริ่มการแข่งขัน
พวกเราจะเอาการตกรอบเป็นตัวประกันและคว้าชัยชนะมาให้ได้
การตกรอบเป็นตัวประกันเหรอครับ
บอส monster จะต้องปรากฏตัวในการแข่งขันเซตที่สามเหมือนรอบของ วาย เอส เอ็ม แน่
หลักฐานที่ทำให้มั่นใจล่ะครับ
การแข่งขันเซตที่หนึ่งและเซตที่สองไม่มีการ reset dungeon และถ้าลองเปรียบเทียบรังแมงมุมของเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองจะเห็นได้ว่าความสมบูรณ์ของมันเพิ่มขึ้นทีละนิด
เอ๊ะ
ใยแมงมุมพวกนั้นเป็นรังแมงมุมที่พวก monster สร้างขึ้นมาใช้เปิดประตูมิติ สุดท้ายจึงมีความเป็นไปได้สูงที่อะไรบางอย่างจะปรากฏตัวในเซตที่สามแต่ใจความสำคัญคือตั้งแต่นี้เป็นต้นไป สุดท้ายหัวใจหลักก็คือเอาการบุกรุกของบอสมาขอความร่วมมือจากทั้งสองทีม โดยใช้เงื่อนไขที่ว่าทั้งสองทีมจะตกรอบ พวกเราจะเล็งเล่นจุดนั้นแหละ
นับเวลาถอยหลัง เก้านาทีห้าสิบห้าวินาที การที่นาธานกับนักสู้แพ็คฮายอนอยู่ด้วยกัน นั่นหมายความว่าระหว่างที่ปารีสลูมิเอแยกกันไปล่าแมงมุมเสา ทั้งสองคนจะรออยู่ที่จุดศูนย์กลางสินะครับ แต่ นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังไว้เช่นกันครับ คุณนาธาน ฉันช้ากว่านาธาน ถ้าโดนดาบสองเล่มนั่นฟันเข้าก็คงจบ เอ๊ะ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ฉันเอาชนะนาธานไม่ได้เอ๊ะสปรินต์ ถ้าฉันสามารถควบคุมจังหวะได้ ฉันก็สามารถหลบการโจมตีที่รวดเร็วทุกรูปแบบได้เช่นกัน ใช้การดึงตรงนั้นงั้นเหรออ่ะแค่เปลี่ยนไปเล่นงานชูรันก็ได้นี่ครับเฮ้ยถ้าคุณคิดว่ามันจะจบแค่ตรงนั้น ผมก็น้อยใจแย่สินะครับ คุณนาธาน เอ๊ะ การดึง นับเวลาถอยหลัง เก้านาทีห้าสิบเอ็ดวินาที ประมาณหนึ่งเดือนก่อนบนเครื่องบินที่บินจากประเทศเกาหลีกลับไปยังประเทศเยอรมนี หลังการแข่งขันจำลองกับ วาย เอส เอ็ม เสร็จ
จะเรียนศิลปะการต่อสู้งั้นเหรอ ถึงจะเรียนศิลปะการต่อสู้ไป แต่ก็คงไม่สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงให้คู่ต่อสู้ได้นี่
ผมรู้ดีครับว่าผมไม่มีพลังพอที่จะไปฆ่าใครได้ จนถึงตอนนี้ผมจึงทำได้เพียงแค่ support โดยวิธีการที่พึ่งพลังพิเศษเท่านั้น เพราะงั้นตอนนี้แหละครับขอแค่สามารถหลบเลี่ยงการโจมตีได้สัก สองสาม ครั้งก็พอ มันจะได้ผล ยิ่งกว่าพลังพิเศษไหนๆเลยล่ะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว นาธานก็จะเล็งเล่นงานที่ผม มันเพียงพอที่จะถ่วงเวลาให้คุณชูรัน เตรียมยิงรังสีพิฆาต และกำจัดเขาในชั่วพริบตาได้ครับ คุณชู เอ๊ะ
เอ้ยไม่มีทางสล็อก
ให้ตายสิ ชิ ว้าวอันตรายนะเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะซ่อนของแบบนั้นไว้เพราะคำว่าอาวุธลับมันไม่ได้มีไว้เฉยๆไงล่ะครับอ่าไม่นึกเลยว่าเขาจะจับนาธานทุ่มในสถานการณ์นั้นน่าเสียดายถ้าชูรันยิงรังสีพิฆาตได้แล้วก็ก็คงจัดการนาธานได้แล้วการรับมือของปารีสก็โคตรจะเร็วเลยครับ ถึงจะเป็นการจู่โจมฉับพลันแต่มันก็ได้ผลอย่างเห็นได้ชัดตอนนี้พวกเราผลัดกันโจมตีโดยฉับพลันคนละครั้งฉันที่เคยใช้ประโยชน์จากเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเพื่อเป็นผู้นำในการต่อสู้ได้แสดงให้เห็นถึงการรับมือการโจมตีด้วยตัวเองแล้วเรื่องที่เขาต้องใส่ใจคงจะเพิ่มขึ้นแล้วละในตอนนี้ปารีสลูมิเอขาดสมาชิกทีมไปตั้งห้าคนสายตาของนาธานจะค่อยๆแคบลงและใจร้อนมากขึ้นไปคว้าโอกาสมากันเถอะครับ เอ๊ะเลเวลสูงอย่างที่คิดไว้เลยแฮะอะว่าแต่ครับคุณเจ้าของครับในเซตที่สองนาธานกดดันสมาชิกอีกทีมได้ถึงสิบเอ็ดคนด้วยตัวคนเดียวแต่ทำไมในครั้งนี้ทั้งที่มีเพื่อนร่วมทีมอยู่ด้วยแต่ก็จัดการห้าคนนั้นไม่ได้ละครับอ่าตอนนั้นสามารถใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาที่แมงมุมมิติสร้างขึ้นได้หนำซ้ำสมาชิกในทีมยังอยู่รอดกันทุกคนเขาแค่ถ่วงเวลาไว้ก็พอไงล่ะแต่นอกจากนั้นก็เป็นเพราะดาเนียลทำให้นาธานไม่สามารถใช้ร่างแยกอย่างวู่วามได้ด้วยแหละอะไรนะครับนาธานที่ใช้ร่างแยกกลายเป็นสองคนนั้นแข็งแกร่งที่สุดใน top three สมคำล่ำลือแต่เขาโดนดันออกมาด้วยการโจมตีในช่วงต้นของเบอร์ลินตอนนี้นาธานจึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถใช้ร่างแยกได้หากไม่ใช่สถานการณ์พิเศษยังไงล่ะความเสี่ยงของตอนที่นาธานด่วนใช้การแยกร่างและตายไปนั้นไม่ใช่แค่เสียออร่าแต่ตอนนี้มันรวมไปถึงความพ่ายแพ้ของทีมด้วยตำแหน่งของแต่ละฝ่ายถูกกำหนดและทำการต่อสู้ไปแล้ว ผลลัพธ์ก็คือ สิบเอ็ดต่อหก ในสถานการณ์แบบนั้นมานใช้ความเสี่ยงของตอนที่นาธานจะใช้ร่างแยกเป็นตัวประกันและจำกัดเวลาที่นาธานจะใช้การแยกร่างไว้แค่สองเวลา หนึ่ง คือตอนที่ต้องใช้เพื่อเอาชีวิตรอดก่อนจะตายระหว่างการต่อสู้ สอง คือหลังจากล้มชูรันที่กำจัดบอส monster หลังการต่อสู้ได้สำเร็จตอนนั้นความเสี่ยงทั้งหมดจะหายไป และเขาจะสามารถสู้ได้อย่างเต็มที่เป็นการเลือกที่โหดเหี้ยมมากเอาละจนถึงตอนนี้คือสถานการณ์ที่สามารถคาดเดาได้แต่สุดท้ายแล้วเขาจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ไหมนะ ย่า คุณฮายอนครับคุณใช้การเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาถอนตัวไปพร้อมกับชิชิและไปรวมตัวกันฝั่งที่เหลือครับจากนี้ไปที่นี่ผมจะขวางเอาไว้เพียงลำพังเองนับเวลาถอยหลังเจ็ดนาทีสามสิบเก้าวินาทีคิดจะลองลดความได้ของทีมระหว่างที่คุณเป็นเหยื่อล่องั้นเหรอคุณจะตายก่อนที่จะได้ทำแบบนั้นนะครับนาธานแมงมุมเสาตัวที่สองที่เปิดประตูของโลกที่ถูกทิ้งโดนกำจัดแล้วครับผู้กำจัดก็คือเฟิร์นชไนเดอร์ ฮ่าฮ่า มันเป็นไปตามแผนที่วางไว้เป๊ะๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้เป็น สิบเอ็ดต่อหก และการกำจัดแมงมุมเสาก็ไม่ได้ยากเย็นเท่าที่คิด เราไม่ได้เปรียบเกินไปหรอ ฮ่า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 จะเอาชนะปารีสลูมิเอได้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะ
เอ๊ะนายคึกคักเกินไปนะเฟิร์นเรายังไม่ชนะสักหน่อย
ชิฉันรู้แล้วนะ
รีบๆเคลื่อนไหวกันเราต้องลดจำนวนศัตรูให้ได้มากที่สุดก่อนที่ทีมหนึ่งจะมารวมตัวกับพวกเรา
ครับครับครับ
ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอก
เอ๊ะพลีชีพฆ่าศัตรูลดพละกำลังของตัวเองลง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลดพละกำลังของคู่ต่อสู้อยู่ในรัศมี ยี่สิบ เมตรลง สิบเปอร์เซ็นต์ ย่า
เอ๊ะโจมตีสวนกลับงั้นเหรอหมายความว่าจะทิ้งนาธานหรือไงปาลีลูมิเอ
ทุกคนถอยก่อนอะบ้าเอ้ย นับเวลาถอยหลัง เจ็ดนาที สามสิบเก้า วินาที แพ็คฮายอนหนึ่งคิว
ฝากด้วยนะคะ คุณนาธาน